สวัสดีครับ วันนี้ก็มีประเด็น หรือมีเรื่องนะครับที่ อยากจะมาแลกเปลี่ยนนะครับ กับ พี่ๆน้องๆนะครับ มันมีข่าวเรื่องของปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจนะครับ ล่าสุดนะครับที่มีข่าวว่า บริษัท Panasonic นะฮะ ที่ลงทุนในประเทศไทยมา 4 ทศวรรษนะครับ 40 กว่าปีนะครับ ได้ มีแผนนะครับที่จะ ยกเลิกการผลิตทั้งหมดในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ย Panasonic นะครับใช้ ประเทศไทยเป็นฐานในการผลิต เครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็ตู้เย็นนะครับยี่ห้อ Panasonic นะครับ มากว่า 4 ทศวรรษนะครับหรือ 40 กว่าปี นะครับที่มีฐานการผลิตในประเทศไทยนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เอฟเฟกต์แรกเลยนะครับ ผลกระทบด้านที่ 1 เลยก็คือ พนักงานบริษัท Panasonic นะครับ 800 ชีวิตนะครับ ตกงานครับ ก็ สิ่งที่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เป้าหมายของ Panasonic ก็คือภายในเดือน ตุลาคมนี้นะครับ ก็จะยกเลิกรายการผลิตทั้งหมดนะครับ พูดง่ายๆก็คือปิดบริษัทนะครับ แล้วไปที่ไหน มีคำถามว่าปิดบริษัทจากไทยแล้วไปที่ไหนนะครับ คำตอบก็คือ ไปที่ประเทศเวียดนามครับ ไปที่ประเทศเวียดนาม มีหนำซ้ำนะครับ มีอัตราการจ้างงาน นะครับ ไปเปิดบริษัทที่เวียดนามแล้วนะครับ ประกาศแล้วว่าจะใช้เวียดนามเป็นฐานในการผลิต สินค้าของ Panasonic นะครับ ในภูมิภาคอาเซียนนะครับ ต้องใช้คนงาน 8,000 คน 10 เท่า ตอนที่ เคยอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ 8,000 คน นะครับ ที่จะมีการจ้างงาน นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะสะท้อนนะครับ แล้วก็อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังก็คือ มันเป็นปรากฏการณ์นะครับ อาจจะ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนอะไรครับ เป็นเหมือนสัญญาณนะครับ เป็นสัญญาณสัญญาณ อะไรบางอย่างที่ มันจะเกิด นะครับ เขาเรียกว่าเป็นวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ หลายท่านที่ฟังผมอยู่นี่อาจจะ เคยมีประสบการณ์นะครับ ในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นต้มยำกุ้งไครซิสนะครับ ผ่านวิกฤตเศรษฐกิจมานะครับ ในห้วงนั้นเนี่ย ผมได้เริ่มทำงานอยู่ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ก็จะเห็นปรากฏการณ์เนี้ยนะครับเกิดขึ้น นะครับเรื่องของ ปรากฏการณ์เรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ ในปี 2540 นะครับ ก็เรียกว่าเป็นต้มยำกุ้งไครซิสนะครับก็ ในสภาวะนั้นก็มีหลายธุรกิจนะครับโดยเฉพาะธุรกิจในเรื่องของ ภาคการเงินนะครับที่ล้มหายตายจาก แล้วก็มีปัญหานะครับหลายธนาคาร ทุกวันนี้ก็ ล้มหายตายจากเราอาจจะเคยได้ยินหลายๆธนาคารนะครับตอนนี้ก็ไม่มีชื่อแล้วนะครับมีการควบรวมกิจการ มีการ ขาย สินทรัพย์นะครับ ให้กับธนาคารต่างชาติหรือมีการควบรวมกัน นะครับหลายๆแห่งนะครับอันนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอาจจะมีคลิปในเรื่องของการเล่าให้ถึง ในสภาวะ ที่เกิดเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจในปี 40 มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ มาพูดกันถึงเรื่องของประเด็นที่อยากจะนำเสนอในวันนี้คือ มีสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับ ที่บอกว่า นะครับ ผมเริ่มได้กลิ่นนี้ตั้งแต่เรื่องของ มี 10 ข้อนะครับที่ ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ บอกว่าประเทศไทยไม่น่าลงทุนละนะครับ มี 10 ข้อที่คนญี่ปุ่นค้นพบว่า ตัวตนที่แท้จริงของคนไทยเป็นเช่นไรนะครับ ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะทำให้เราก็จะมาเล่าให้ฟังด้วยว่าสิ่งที่เขาค้นพบนะครับว่า คนไทย ในมุมมองของคนญี่ปุ่นเขารู้สึกยังไงกับเรานะครับ รุ่นท่านรุ่นผมเนี่ย อาจจะไม่ได้รับผลกระทบแต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดเรื่องนี้ก็คือว่าสิ่งที่เด็กเจนใหม่หรือรุ่นลูกรุ่นหลานของเราที่จะได้รับผลกระทบ นะครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเรานะครับและต้องปรับตัวกันยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับ เท่าที่ข้อมูลที่ผมมีตอนนี้ก็คือว่า 3 ประเทศ ที่ เขาจะไปลงทุนเนี่ยนะครับอันดับหนึ่งเลยเขายกให้เวียดนาม รองมาก็เป็นอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์ เพราะอะไรครับ เพราะว่า skill หรือทักษะ ของแรงงานหนึ่งแหละโอเคแหละเรื่องของการประกอบการเรื่องของบริษัทเนี่ยก็จะมองเรื่องของ ผลประกอบการหรือเรื่องของกำไรนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูเรื่องของต้นทุนนะครับ fixed cost ที่มันมีเช่นเรื่องของค่าแรงอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น มาตรการเรื่องของภาษีนะครับ อะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่เขา มาลงทุนในประเทศเราเนี่ยก็เพราะว่าเรื่องของ BOI นะครับได้รับเรื่องยกเว้นเรื่องของภาษีเขาเรียกว่า ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับว่าที่ไหนมีเงื่อนไขนะครับมีการเสนอเงื่อนไขที่ดีกว่าเขาก็จะไปที่นั่น นะครับก็เช่นกันนะครับตอนนี้เวียดนามเนื้อหอมมากนะครับ เขตการค้านะครับเรื่องของข้อตกลงแล้วก็ว่าเป็น FTA นะครับ Free Trade Agreement เนี่ย ของเวียดนามเนี่ยมีหลาย พันธสัญญาที่ได้เปรียบกับประเทศไทย ได้เปรียบมากกว่าครับมีคู่ค้ามากกว่าตรงนี้ก็ประเด็นที่1ประเด็นที่2ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ในการที่ไปลงทุนในประเทศเวียดนามแล้วนะครับ สามารถที่จะส่งออก ไปจำหน่ายหรือไปขายนะครับมีคู่ค้ามากกว่านั่นเอง นะครับได้รับการยกเว้นนะครับเรื่องของสิทธิทางด้านภาษี ตรงนี้ก็ถือว่า นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เป็นข้อมูลที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับว่า พอมาถึงรุ่นนี้แล้วเนี่ยประเทศไทยไม่อยู่1ใน3ของประเทศ ที่น่าลงทุนหรือน่ามาทำธุรกิจนะครับ ถ้าอยู่ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยอันดับ1เขายกให้เวียดนามอันดับ2คืออินโดนีเซีย อันดับ3เรื่องของฟิลิปปินส์ก็อย่างที่ผมว่าก็คือว่า เรื่องของ skill เรื่องของทักษะแรงงานนะครับเรื่องของภาษาก็มีส่วนมากเลย นะครับคนไทย การปรับตัวเรื่องของการใช้ภาษา นะครับใช้ภาษาที่2ในการสื่อสารกับเจ้าของบริษัทเจ้าของโรงงานเนี่ย นะครับ